สถานการณ์น้ำในพื้นที่ของลุ่มน้ำแม่กลองในปัจจุบันสืบเนื่องจากตั้งแต่วันที่ 23 กรกฎาคมได้เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องติดต่อกันหลายวันจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงที่พัดปกคลุมประเทศไทยทำให้มีฝนตกหนักในพื้นที่ตอนบนของจังหวัดกาญจนบุรีในพื้นที่อำเภอสังขบุรี อำเภอทองผาภูมิและอำเภอไทรโยคทำให้มีปริมาณน้ำจำนวนมาก ไหลลงสู่ลำห้วยสาขา ไหลลงสู่แม่น้ำแควน้อย และไหลลงสู่แม่น้ำแม่กลอง บางส่วนของพื้นที่ มีระดับน้ำล้นตลิ่ง ทำให้ราษฎรที่อยู่ริมน้ำได้รับผลกระทบได้รับความเดือดร้อนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทางกรมชลประทานประสานความร่วมมือกับหน่วยงานส่วนท้องถิ่นและจังหวัดติดตามให้การกำกับดูแลช่วยเหลือ รวมถึงทางสำนักงานชลประทานที่ 13 ได้ปรับเพิ่มการระบายน้ำ ที่เขื่อนแม่กลอง เพื่อช่วยลดผลกระทบของพื้นที่ตอนบน ในการปรับเพิ่มการระบายน้ำในครั้งนี้สำนักงานชลประทานที่ 13 ได้ออกหนังสือแจ้งเตือนในจังหวัด ที่อยู่ในพื้นที่ด้านท้ายน้ำประกอบด้วยจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดราชบุรีและจังหวัดสมุทรสงคราม ให้ทราบถึงสถานการณ์ การระบายน้ำของเขื่อนแม่กลอง และให้ประชาสัมพันธ์ให้ผู้เกี่ยวข้อง ท้องถิ่นหรือราษฎรที่มีบ้านเรือนมีพื้นที่อยู่ใน พื้นที่ลุ่มต่ำที่ติดกับแม่น้ำ ได้เตรียมความพร้อมในการได้อพยพ ขนย้ายสิ่งของเพื่อลด ความเสียหายที่จะเกิดขึ้น
ณ ปัจจุบันนะครับโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่กลองนะครับได้ระบายน้ำท้ายเขื่อนนะฮะในเวลาประมาณเที่ยงของวันที่ 28 กรกฎาคมนะครับปริมาณน้ำที่ระบายเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ 1,166 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับในส่วนของสำนักชลประทานที่ 13 นะครับก็ได้เตรียมความพร้อมนะครับด้านเครื่องจักรเครื่องมืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับพร้อมที่จะช่วยเหลือประชาชนที่จะได้รับผลกระทบนะครับตอนนี้ทางสำนักงานชลประทานที่ 13 นะฮะร่วมกับโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่กลองนะครับก็ได้นำโดรนนะครับไป ตรวจสภาพท้ายเขื่อนแม่กลองนะฮะจนถึง อำเภอท่าเรือนะครับว่ามีพื้นที่น้ำท่วมอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของตัวเขื่อนแม่กลองเองนะครับก็ตอนนี้ก็อยู่ในสภาพที่มีความมั่นคงแข็งแรงดีนะครับเนื่องจากเขื่อนแม่กลองเนี่ยรับน้ำได้สูงสุดถึง 3,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับทางโครงการส่งน้ำบำรุงรักษาแม่กลองนะครับก็ได้จัดตั้งศูนย์นะครับเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับ รับภัยพิบัตินะครับก็ตอนนี้ก็ได้ให้เจ้าหน้าที่อยู่เวรนะฮะเฝ้าระวังนะครับแล้วก็รายงานสถานการณ์น้ำทุกชั่วโมงนะครับก็คงฝากให้ทางพวกเรานะฮะติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะครับว่าแนวโน้มจะทรงตัวในอีกไม่กี่ชั่วโมงหรือไม่หรือจะมีการเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะฮะก็คงต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดครับ